งวดนี้ต้องไม่พลาดส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรโค้งสุดท้ายก่อนวันหวยออก วันที่ 15 ธันวาคม 63 บรรยากาศที่อาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณม.4 ต.โพแตงอ.บางไทรจ.พระนครศรีอยุธยาช่วงก่อนวันหวยออกมีประชาชนเดินทางมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็น ปู่ฤาษีพรหมเมธสูง 34 เมตร กุมารเจ้าสัวเฮงโดยได้นำประทัดน้ำแดงปลาตะเพียนฟักทองของเล่นเด็ก ดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองและครอบครัว มาแก้บนกุมารเจ้าสัวเฮงหลังจากที่มากราบไหว้บนบานขอให้มีโชคลาภกระทั่งสมหวังโชคลาภตามที่ขอ โดยได้นำน้ำแดงมาถวายกุมารเจ้าสัวเฮงและฟักทองมาถวายพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธเป็นจำนวนมาก และทั้งยังส่องอ่างน้ำมนต์ที่ศาลาบุญช่วยหน้าพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธเพื่อหวังโชคลาภโดยเลขทั้งหมดมีได้แก่ 0 3 4 7 8 9 ตัวเลขลอยจับกลุ่มกันคือ 73,839 และ 074 ซึ่งตัวเลขดังกล่าวเกิดจากอาจารย์ฤาษีเณร ธาตุพุทธคุณได้ทำพิธีจรดตัวเลขเรียกว่าเลขโสฬสรตะเป็นพิธีกรรมโบราณเมื่อประชาชนคอหวยได้เห็น